สองพันยี่สิบหก Honda Airblade Glossy ใหม่ล่าสุดมาพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยวล้ำสมัย โดดเด่นด้วยสีเขียวเงางาม Glossy Green ที่สะท้อนความหรูหราและสไตล์สปอร์ตในทุกมุมมอง ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่สว่างคมชัดเสริมความมั่นใจทุกการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน มอเตอร์ไซค์คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ eSP บวกขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ที่ให้พลังแรงแต่ประหยัดน้ำมัน รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเบรก เอ บี เอส เพิ่มความปลอดภัยมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลชัดเจนทันสมัย ไม่เพียงแค่การออกแบบที่สะดุดตา แต่ยังให้ความสะดวกสบายด้วยเบาะนั่งนุ่มและพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ด้านหลังของ สองพันยี่สิบหก Honda Airblade Glossy ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ดูสปอร์ตและทันสมัย ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี โฉมใหม่ดีไซน์เรียวยาวเพิ่มความโดดเด่นและปลอดภัยในการขับขี่กลางคืน เส้นสายของแฟริงด้านหลังคมชัด สะท้อนถึงความเร็วและพลัง บังโคลนท้ายถูกออกแบบให้แข็งแรงและรองรับการใช้งานในทุกสภาพถนน พร้อมไฟเลี้ยวแยกซ้ายขวาอย่างลงตัว ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะเปลี่ยนเลน สีเขียวเงา Glossy Green ที่เคลือบไว้ทำให้ด้านหลังของรถโดดเด่นยิ่งขึ้นเมื่อต้องแสงไฟ ไม่ว่าจะจอดอยู่ในโชว์รูมหรูหรือขับขี่บนถนน ก็ยังคงความสวยงามและความล้ำสมัยไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยม สองพันยี่สิบหก Honda Airblade Glossy มาพร้อมเครื่องยนต์ eSP บวกขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี แบบ สี่ วาล์วที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันอย่างลงตัว ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ช่วยควบคุมการจ่ายน้ำมันได้แม่นยำ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก ฮอนด้า เครื่องยนต์รุ่นนี้ยังเงียบขณะสตาร์ทและลดแรงสั่นสะเทือนได้ดี พร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพและยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้อย่างยอดเยี่ยม